ลายคนถามกันเข้ามาเยอะมากเลยนะครับว่าอยากจะมีหุ่นดีแต่ไม่มีเวลาฟิตหุ่นเลยจะทำยังไงดีนะครับ <laughs> อันนี้ก็ขอตอบง่ายๆเลยครับว่าทำใจซะเถอะครับ <laughs> ล้อเล่นครับคือก็ไม่ใช่ขนาดนั้นแต่เอาเป็นว่าจริงๆแล้วอ่ะคนอยากจะมีหุ่นดีก็ขอให้แบ่งเวลาฟิตหุ่นหน่อยเถอะครับซึ่งมันไม่ได้ใช้เวลานานเลยครับอย่างมากก็ประมาณ สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมงอ่ะเอา หนึ่ง ชั่วโมงก่อนละกันเรามีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผมว่าถ้าเราบริหารเวลาจัดการดีๆ หนึ่ง ชั่วโมงที่เราจะให้กับการออกกำลังกายฟิตหุ่นเพื่อดูแลตัวเองมันไม่ได้มากเกินไปนะครับซึ่งใน หนึ่ง ชั่วโมงเนี่ยเราก็สามารถแบ่งได้เลยครึ่งชั่วโมงทำ weight training อีกครึ่งชั่วโมงทำ cardio เพียงเท่านี้เราก็สามารถปั้นหุ่นได้และรู้เรื่องอยู่เหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าถ้า หนึ่ง ชั่วโมงเราก็ไม่มีจริงๆอ่ะอย่างน้อยผมขอ สามสิบ นาทีแล้วกันอย่าน้อยกว่านี้นะอันนี้ยกมือไหว้ล่ะ <laughs> อย่างน้อย สามสิบ นาทีเนี่ยเรายังพอได้อยู่นะครับในการปั้นหุ่นให้เห็นผลลัพธ์ในระดับหนึ่งโดยวิธีการนะครับผมขอให้เราใช้ pattern การออกกำลังกายในรูปแบบของ เอช ไอ ไอ ที หรือในรูปแบบ Circuit Training ก็ได้นะครับซึ่งเราสามารถไป search หาในโซเชียลได้เลยครับว่าเป็นยังไงแล้วก็องค์ความรู้ประมาณไหนรวมถึงคลิปที่เขามาทำเนี่ยเยอะแยะมากมายเต็มโซเชียลเลยครับก็ขอให้เราเลือกคลิปที่มีระยะเวลาประมาณ สามสิบ นาทีบวกลบนิดนึงได้นะครับและขอให้เราเลือก pattern ที่มีทั้ง weight training และ cardio ในตัวด้วยจะดีมากๆเลยเพื่อที่แบบเป็นการออกกำลังกายที่แบบเอาเต็ม max เต็ม steam ในช่วงเวลาที่เรามีอยู่น้อยนิดเพื่อที่จะทำให้เราฟิตหุ่นให้เห็นผลลัพธ์ได้ในเบื้องต้นถ้ายังไงลองฟังคลิปนี้แล้วเอาไปปรับใช้กันดูได้เลยนะครับ